คลิปใหม่มาแล้ว
This is best time for you.
พี่แปลให้หน่อยนะครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกผมฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
So
ผมโง่มาก
let's let's see together, guys. Oh, really?
อืม
B V I P? Yay. Maybe I
กล้องนิ่งๆครับ
<laughs> cannot.
มาดูไปพร้อมกันครับผม
It's exciting.
ผม เห็นเขากดถูกใจอีกคลิปหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับดาราเขาน่าจะรู้อยู่บ้างครับว่าช่องช่องผมทำเอ่อหลายคนนะพี่เนาะทำ
Hello, that.
host ทำดารานะพี่เนาะอย่างนั้นก็กลัวเขาไม่รู้ว่าช่องเราทำเกี่ยวกับอะไรเนาะ
Let's let's watch this together.
ก็ดีใจอยู่
This is what Thai fans made it
น้องบอกตื่นเต้นอ๋อช่วยแปลให้หน่อยนะครับผม
for me. Thank
<laughs>
you.
พี่หนุ่มขอเพลงเอ่อชาชาเน่นะพี่เนาะตอนนี้ก็รอรอรอทีมงานเปิดระบบไฟก่อนนะครับไฟเพลงก่อนนะครับผมแอดมินเล่าให้ฟังแล้วโอเคครับผมขอบคุณมากครับแอดมินครับขอบคุณมากๆเลยครับ
Oh my god. Oh my god.
แอดมินนี่สำคัญมากๆเลยพี่พี่รู้ไหมแอดมินนี่คือสำคัญมากๆเลยครับเดี๋ยวรอผมแข่งกับเขาจบก่อนหรือว่าทักทายคุณภาพไปก่อนแล้วผมจะเล่าอะไรให้ฟัง
No, so much for surprise.
แอดมินนี่คือสำคัญมากๆเลยนะครับ
Oh
เมื่อวานผมก็พูดถึงอยู่เรื่องแอดมินนี่แหละแต่เป็นอีกห้องนึงแอดมินนี่สำคัญมากๆเลยครับต้องสื่อสารให้ดีเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจบอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอะไรนะพี่
my god. Oh, oh my god.
เพลงซานี่พี่ชานี่กับชาลีพี่
Oh my god, so
โอเคพี่เดี๋ยวอันนี้ฝากบอกก่อนนะครับว่าเอ่ออีกอีกหนึ่งเกมนะพี่เดี๋ยวรอนี่ผมไม่อยากไปรบกวนเขานานนะพี่เนาะรูปขึ้นห้านาทีก็น่าจะโอเคนะพี่เนาะโอเคไหมครับ
Oh my goodness.
เนาะเนาะพี่พี่เนาะ
No, that, that's enough. That's enough. Thank you so much, sis. Thank you, thank you, thank you.
เนาะเนาะโอเคครับผม
Oh my god, sus. What happened? What happened? You should stop. Thank you so
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอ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 รูปเขามาก่อนนะครับพี่พี่เดี๋ยวรอบอกเขารอแป๊บนึงได้ไหมครับพิมพ์พิมพ์บอกเขาหน่อยได้ไหมครับผมพูดไม่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
Oh,
ผมผมโง่ภาษาอังกฤษ
What happened, Sus?
ฝากบอกเขานะครับว่าเออรูปคุณขึ้นเดี๋ยวจะ พี เค หนึ่งเกมแล้วก็แยกย้าย
What?
<laughs> ไม่อยากไปรบกวนเขานานนะครับ เกรงใจครับผม
Sus level up. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
เพลงอะไรเนาะพี่เดี๋ยว
Oh my god. Thank you, Sauce. Thank you, Sauce. That's enough. Thank you, Sauce. Thank you, Sauce. Hello, hello everyone. ขอบคุณมากทุกคนค่ะ
จริงๆก็อยากจะบอกเขานะครับว่าเออเขารู้ไหมครับว่าชาลีมาเคยมาแสดงหนังที่นี่นะพี่เนาะแต่ก็ไม่อยากจะแปลให้เขาฟังนะมันเหมือนแบบโอ้อวดเอ้ยไม่ใช่โอ้อวดดิมันคือเรื่องจริง <laughs> เขาเคยมาที่นี่นะพี่เนาะดูดูรอเจอไกลครับดีใจที่ได้เจอคนได้ครับ ได้ครับผม ชาลีมาห้องชูอยู่อ๋อครับผม จูยอนจูยอน
Yeah, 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 yeah.
พี่หนุ่มเอาขอคอลัมน์ห้านะพี่เนาะเดี๋ยวเขาสืบเองครับผมขอบคุณมากๆครับผม ชาลีห้องจู เอ้าพี่ชาลีสวัสดีครับผม เอ่อพี่แน็กครับผม มาร้องเพลงที่นี่นะครับผม เปิดคอนเสิร์ตให้ทีมงานพี่แน็กมาร้องเลยครับ เอ่อพี่แน็กครับฝากมาดู เอ็ม วี พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแข่งกับจูเสร็จก่อน จริงเหรอจริงครับผมสำหรับชาลีได้หมดเลยครับ พี่โรซ่าโลโลอะไรเหรอจูยอนค่ำค่ำค่ำ
<laughs> Come, come, come.
น่ารักจังได้ครับ ชาลีได้หมดเลยครับผมถ้าชาลีมาได้หมดเลยครับ จะมาตอนนี้หรือมาพรุ่งนี้ได้หมดเลยครับ ผมทำได้หมดเลยครับ ถ้าไม่ติดงานบริษัทครับผม
어떡해, 어떡해.
พี่คิดดูฝนตกวันนั้นผมยังไปหาเขาเลยครับเข้าใจบริษัทเดี๋ยวผมรอลูกเขาขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็แข่งเกมหนึ่งแล้วผมก็อันนี้นะครับ ไม่ไม่รบกวนเขาแล้วนะครับ ฝั่งไหนดีเรื่องไม่ถูก จูยอน
주야, 주야.
โอ้ยัง รอทีมงานแป๊บนึงครับอีกนานไหมครับอ๋อไม่นานพี่มันทุกอย่างต้องอันนี้นะพี่เนาะทีมงานต้องหลายอย่างมากเลยครับทีมงานต้องเช็คไฟเช็คระบบหลายๆอย่างเลยครับผมน่าจะมาแล้วมั้งน่าจะมาแล้วครับว้าว
Wow.
<laughs> เปิดตัวหนังครับผมขอบคุณทีมงานครับ
Five, four, three,
กดจะเปิดนานมากเออนานทุกคนครับใจเย็นนะครับ
one. <gasps> Oh
โอ้เอ้ามันทำไมมีฟิลเตอร์
my god!
ทำไมผมใส่ฟิลเตอร์วะอ๋อไม่มี ฟิลเตอร์แล้ว
Oh my god! Oh my god!
โอเค sing a song เออชาลียังอยู่ห้องเขาอยู่ไหมครับฝากบอกชาลีรอดูหน่อยครับผม เอ็ม วี กับขุยอันน่ารักมาก
Oh my god! Oh my,
พี เค มันจะน่าเกลียดไหมพี่อ่ะไป พี เค พี่ไปโอเค
oh my god.
ไม่น่าเกลียดหรอกไม่น่าเกลียดครับขอบคุณครับเดียมาถือกล้องให้หน่อยเดียพี่อยากขึ้นไปร้องเพลงให้เขาไปอยากไปขอบคุณคนที่มาส่งของขวัญให้ขอบคุณนะครับผมโอ้ you beautiful จีจูยอน
Thank you ขอบคุณมากค่ะ
สวยมากๆครับไปดูใกล้ๆนะพี่เนาะ
Close, close. Let's watch this together. อ่ะ song, song.
ขอบคุณทีมงานนะครับผมโอ้พี่ เอส ยู เอ็น ขอบคุณครับผม
So much. So much.
เอาไว้ก่อน
Just enjoy. Thank you so much, Sauce.
เดี๋ยวเกมนี้ผมต้องไปแล้วนะครับพี่พี่ เดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยว ผมไปแล้วครับไม่อยากรบกวนขอนานนะพี่เนาะอันนี้ก็ถือว่าทักทายมิตรภาพกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปจะเป็น เอ็ม วี เพลงของชาลีนะครับ ชาลีขุยอันนะครับพี่พี่ อู้ใครส่งอะไรให้ผมโอ้ของเขาเหรอของเขาหรือของผมพี่เนี่ย
So, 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 it's enough.
คืออะไรฝนตกมาจากไหนพี่ ฝนตกฝั่งฝั่งเขามาถึงผมด้วยเหรอ อันนี้อันนี้มาจากไหนเนี่ยของเขาเหรอ
Thank you so much.
ทำไมมามาหาผมได้ <laughs>
Much.
ของเขาครับผม ตกใจลุ้นว่าฟิลเตอร์ อีกสองนาทีนะครับผม โอ้ ขอบคุณขอบคุณของคนฝั่งนู้นนะครับพี่ขอบคุณเมฆนะครับผมสวยมากเลย แมว
Oh my god! Ato! Ato!
สูสีครับพี่สูสี เกินร้อยเหรียญผมก็ดีใจแล้ว
Ato!
ทุกคนนะครับผม มีท่าตกปลาไหม ผมยังงงอยู่เลยพี่ท่าตกปลาคืออะไรมีคนบอกผมอยู่นะ
Yeah, in Thai, in Thailand.
ท่าตก ปลา ตั้งแต่ดูจียอนยิ้มตลอดเลยขอบคุณครับสวยมากพี่เนี่ยเนาะ beautiful สวยมากๆเลย อีกประมาณ โอเคผมต้องกลับกล้องแล้วนะครับกลับกล้องอันนี้เขาหน่อย กลับกล้องเอ่อ กลับกล้อง You beautiful
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลับกล้องก่อนพอแล้ว
That's a point. So much, guy.
คลิปแล้วได้คลิปแล้ว ขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ ขอบคุณเขาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม ผมต้องลาเขาแค่นี้นะครับ ไม่อยากรบกวนเขามาก ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ พี่ๆ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมลาเขาก่อน
Wow. Amazing, amazing car.
จูยอน thank you you happy นะ
I'm so happy. I'm so happy. Thank you so much.
อ่าโอเค you happy and เอ่อ F C happy I happy thank you bye bye see you เอาไว้เจอกัน
Thank you so much.
bye bye ขอบคุณมากๆครับ พี่ๆที่ชอบ ขอบคุณครับ ไปแล้ว
Oh my god. Wow, wow. First of all, Sos, Sos, thank you so much. Thank you so much. Thanks for calling me, Sos. Yeah, that was wow. I'm really happy that you're here. Thank you so much. And oh my god. 저를 위해서 이렇게 만들어 주셔서 너무 감사해요.
ขอบคุณมากมากที่ทำเพื่อผมแบบนี้นะครับ
당신들을 너무 사랑합니다.
ผมรักพวกคุณทุกคนมากเลยครับ
정말 너무 많이 감동을 받아서 어떻게 표현을 해야 될지 모르겠어요.
ผมประทับใจมากมากก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องสื่อออกไปยังไงครับ
여러분들 덕분에 너무너무 행복해요.
ผมมีความสุขมากเพราะทุกคนครับ
Thank you so much. Oh my god. Thank you so much. Thank you so much. 코코마가 Oh my god. Oh my god. What happened? What happened? I love you too, guys. I love you too. Oh my god. <gasps> Yeah, they wow, they are so amazing. You guys are oh oh my god, souls. Oh my god, souls. You don't have to. Oh my god, souls, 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 souls. Stop, stop. Are you okay? Are you okay? Are you okay? No, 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 no. <gasps> Souls. Oh my god, stop, stop. How many? Oh my god. Oh my god, souls. How many?
Oh my god, so so you, you don't you don't have to do that. Oh my god. Let you.
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ